บ้านมีรอยร้าวคือสิ่งที่บ่งบอกว่าต่อจากนี้ไปเรากำลังเริ่มโรยราเริ่มสุขภาพเสียหาย
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมธนากรตันอาวัชนการ ซินแสมังกรครับ วันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกอีกแล้วครับแต่เรื่องดีนี้บางท่านคาดไม่ถึงยอมปล่อยให้บ้านมีรอยร้าว รอยรั่วอยู่ตลอดเวลา ผมไม่ได้พูดถึงรอยกำแพงนะผมพูดถึงรอยบ้านเลย บ้านร้าวบ้านแตกร้าว ให้คุณตั้งโจทย์ไว้เลยคือ บ้านคือคน คนคือบ้านคนที่เข้าไปอยู่ในบ้านคือวิญญาณที่เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านมีพลัง คนอยู่ทำให้บ้านมีความสุขเพราะนั้นมันจะมีคำว่าบ้านเลือกคน คนได้บ้าน ทุกอย่างเจริญรุ่งเรือง บ้านที่มีรอยแตกร้าวคือ สิ่งที่บ่งบอกว่าต่อจากนี้ไป เรากำลังเริ่มเสื่อมเริ่มโรยราเริ่มสุขภาพเสียหาย คิดเรื่องสุขภาพอย่างเดียวก่อน แต่รอยนั้น มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ ฉะนั้นอันนี้คือหลักวิชาการแท้ๆเลยนะครับ หยิบกระดาษปากกามาวางไว้ใกล้ๆ ผมเริ่มจากรอยร้าวรอยแตก อยู่ที่ทิศใต้ หมายถึงตาของคุณกำลังมีปัญหา คุณมีปัญหาสายตาต้อเอยอะไรเอ่ยเกี่ยวกับตาทั้งหมดทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้คนในบ้านที่เป็นผู้หญิงจะเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะไม่สบาย เริ่มนะฮะเริ่มจากสะเก็ดหนังก่อน ถ้าคนเฒ่าคนแก่ยิ่งน่ากลัวใหญ่ อันตะวันตกเฉียงใต้นะครับไล่ไปไปทางตะวันตกเลยครับ ตะวันตกน่ากลัวครับถ้ารอยร้าวนั้น จะเสียทรัพย์โดยมีขโมยขึ้นบ้าน ตำราโบราณเขียนไว้ว่าจะมีโจรปล้น ถูกฉกชิงวิ่งราวคือตำแหน่งตะวันตก ลากมาตำแหน่งตะวันตกเฉียงเหนือครับ ตำแหน่งนี้คือพ่อตำแหน่งใหญ่ที่สุด คุณจะมีปัญหาสมองถูกกระทบกระเทือนถ้ามีคนเฒ่าคนแก่อยู่ จะกลายเป็นโรคหลงหลงลืมลืม อ่านั่นคือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับมาทางทิศเหนือครับอันนี้สุขภาพเกี่ยวกับระบบ ขับถ่ายโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับไต และโรคที่เกี่ยวกับหู หรือไม่ก็เป็นริดสีดวง อ่าอยู่ๆขี้ออกเลือดอันนี้ก็น่ากลัวครับ เรามาดูตำแหน่งตะวันออกเฉียงเหนือครับ ตรงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับขา ซิมจังบ่อลักคาเจ้ง <laughs> คนจีนพูดอย่างนี้นะแปลว่าขาเริ่มอ่อนแรง มีปัญหาจาก กระดูกสันหลังทับเส้น หรือเส้นทับกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะไปแล้วลงร้าวไปที่ขา นี่ส่งผลหนักครับ เราไล่ต่อไปตำแหน่งตะวันออกครับ ตำแหน่งตะวันออกครับ ฮะ ฮะหูไม่ดีครับ เริ่มมีปัญหาที่หู พอหูไม่ดีปากก็พูดไม่ได้ เด็กที่มีบ้านกำแพงร้าวกำแพงรั่วอยู่ตำแหน่งตะวันออกจะออกลูกเด็กเป็นใบ้ อันนี้น่ากลัวครับ เรามาดูทิศสุดท้ายตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ติดโรคง่ายโรคที่เกี่ยวกับปอดเพราะฉะนั้นพวกเป็นโควิดอะครับนะตำแหน่งตะวันออกเฉียงใต้มีรอยร้าวรอยรั่ว ดังนั้นทั้งแปดทิศที่ผมบอกนี้ ให้มีรอยร้าวรอยรั่วไม่ได้ถ้ามีไปฉาบปูนเสียถ้าไม่ฉาบปูน ติดวอลเปเปอร์ นะมองไม่เห็น บ่อเฮงบ่อคี นี่ครับถึงคุณจะปลอดภัยวันนี้ยาวหน่อยแต่ความรู้ล้วนๆขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ